สวัสดีค่ะ โอ้มื้อนี้
ลาไปเอาไอ้ค้อนปอนมาไป ค้อนปอนมาทุบ
มื้อนี้ก็ได้ น้องป้ายกับพี่อ้ายมาซอยพ่ออูดเฮ็ดงาน
ใส่ใส่แทง ทำไง มันถึงได้เลย
สาวหลาก็มาคือกันมาซอยเป็นกำลังใจให้พ่ออูด
อยู่ช่วงเรื่อง
น้องอุ้มบุญ เอาก้อน ดินก้อนหินมาใส่ทางรถ ฉลองโรงรถใหม่ของพ่ออูด <laughs> ให้น้องอุ้มบุญมา เปิดโรงรถให้ ช่วยกันเฮ็ดงาน
อะไรทุบ ก็อันนี้แหละ ทุบแถวนี้แหละเอา เออน่ะ เวลาเอาตัวนี้เอา
เอาเฮ็ดงานช่วยกัน
เออสาว มาทำไมอุ้มบุญ
โอ้ พูดละ
สาวอุ้มบุญ
เอาโอ้ลงรถพ่ออูดคือแข็งแรงแท้
ของแท้เนาะ
น้องอุ้มบุญ ขั้นถูยังบ่ยังบ่กระดุกกระดิกเลย
เอาจากมาซอย
เอออยากมาซอยกันเอาซอยกัน
เป็นหยัง
เออเอ้ยดอกไม้แดงมีแต่คนดอกไม้แดง
เฮ็ดดินเหรอ เฮ็ดดินแล้วบัดนี้เอา
<laughs> เออ
โอ้
<laughs> โอ้สาวหลาก็ซอยเฮ็ดงานคือกัน
ไงแล้วบัดนี้เอา
<laughs> เอา
ลาขอออกมาเนี่ย
เอาซอยกันซอย กันอุ้มบุญใส่กำลังใจพี่ป้ายเฮ็ดงานแข็งแรงแท้ อย่าผมทุบเป็นหยังล่ะกดเอาเอาลงมาก่อนน้องกำลังเล่นอยู่ให้น้องเล่นไปป้องนั่น เออ เนาะเขามาทำงานอันนี้มาซอยพัง เอาแล้วพ่ออูดสิได้เอาดินมาใหม่แล้วนี่ <laughs> ไปเลย พี่ไอ้สิมาซอยเฮ็ดงาน
ละพอแล้วพอแล้วเล่นไร เนี่ยเอา ฮ้อนเปียกเลยวันนี้เออ
เอา <laughs>
นินฮ้อน นิน
อยากเล่นเนาะ
อย่าไปทุบอ่ะ
โอ้ยสาวหล่า ไปแล้วได้เล่นแล้วก็ไปหากิน เอาซอยกันซอยกันเฝ้าแล้ว จะได้เอารถ งามพ่ออูดเขาแล้ว
รถไหม ดีใจหลาย
อย่าเพิ่งทุบทุบเลย
ก็ได้น้องอ้ายกับน้องป้ายมาซอยเฮ็ด พูดมาแล้วถอยมาแล้ว <laughs> อยากมาเล่นดินอยากมาเล่นน้ำ เอาลงไว้ข้างๆก่อนก็ได้ เอ้ย ตีถึงน้องได้ อุ้มบุญอยากมีส่วนร่วม <laughs> โอ้ มื้อนี้พี่ป้ายใส่อีหยังนั่น ใส่มงกุฎติ <laughs> มีเขา
เขาหอมว่ะ เขาหอม
<laughs> โอ้ยมีเขาพร้อม น้องอุ้มบุญก็ใส่ดอกไม้แดง <laughs> ถึงมือน้องได้ อยากเล่นนี่แล้วเห็นดิน โอ้ช่วยกันเฮ็ดงานเข้มแข็งแต่น้อ
เดี๋ยวเราทุบทุบคอเดี๋ยว
เอามาใส่ไว้เพื่อลดแล่นหน้าฝนก็สิบ่ได้ยุบลง ก็สิได้แข็งแรง แล่นง่ายทางสิบ่ได้
ซอยบ่
เป็นตุ่ม
นี่ผู้เดี๋ยวลงไปเลย
สาวหลาของเฮาก็อยากเฮ็ดงานคือกัน อยากซอยพี่ป้ายแล้ว
ถึงผู้น้องไหน
<laughs> โอ้ย เนาะตัวป่วน
ส้น
ซอยเฮ็ดงาน
จะเขามา ถ้าเขายืนคน
<laughs> พี่ป้ายจะเอาเขาส้นเลย <laughs> เป็นเขานี่เป็นอิหยังเป็นคุ้ยติ
เออ มาเห็นงานนี่มาเล่น
เออเอาซอยกัน
ล่ะ
ตัวป่วน
เราไม่ต้องทุบหรอกเดี๋ยวพอเอาไปให้เอาตัวหน่อย
คนท่อง เดี๋ยวนะ
เอาไปก้อนว่างไปก้อน ยกมือมาละ
เออซอยกัน ทั้งพี่อ้ายพี่ป้ายน้องอุ้มบุญถึงมือน้องเด้ออย่าโยนเด้อ
เดี๋ยวนะครับพี่ทั้งคุณ
หนัก
นักแล้ว ไปมันจะตกเด้
ไอ้จมยังไว้แต่ที่ตกได้
หัวมันหนัก อย่าอย่าปล่อยเด้
นักได้ล่ะ
คือบ่ให้พอมาจมจมทนบ่
มันหนักเออไปยังจมเดี๋ยวเลย
ไปแข็งแรงเนาะ พี่อ้ายบ่แข็งแรง โอ้สาวหลาก็ยังมีส่วนร่วม
กลับไปพุ่นไป ว่างไปก่อนทั้งนั้นเด้อ
อันนี้มูนี่นะ
ซอยงานกันเข้มแข็ง
นี่เอาอีกนี่ เอาอีกมาว่างมือนี่เอาตัวนี้ไปพุ่น
เอาอิฐมาว่างพี่
นี่เอาปูนเอาปูน ไปดูมัน
ปูนเลยเหรอ
เอาซอยกันหนุ่มบุญกับซอย ตกได้ล่ะตกใส่หัวได้นั่นถือดีๆเด้อดีๆ ค่อยๆค่อยๆ เอ้ยสาวหล่าของเฮาก็เฮ็ดงานคือกัน มาซอยกิน ซอยเป็นกำลังใจให้พี่ป่ายให้พ่ออูด ให้พี่อ้าย <laughs> พี่ป่ายแจ๋วเขาส้นแล้ว
ลูกเด้อ
มามามาหินหลายมาพี่ มาพี่
อยากกินหญ้าแล้ว
ลาวทอไปเถอะ มาพี่มา มามามา มาพี่มากินกล้วยเห็นไหม อย่าไปกวนเขา
กำลังเฮ็ดงาน
นี่กินกล้วยนี่เออ เออกินไป
กินกล้วยมดกันยางห้องควรนี่
<laughs>
เอากินมันก่อนเอาลงมาก่อนไอ้พอสีใส่นี่
น้องอ้ายกับน้องไปก็ไปนอนบ้าน ก็ สองสามมื้อจังมาเทื่อนึงมาหาพ่อแม่ อยู่กับยาย ยายอยู่บ้าน อยู่กับลุง
เดี๋ยวกินมาก่อน เดี๋ยวพ่อจะหา
<coughs>
นี่เอาลงมานี่ได้นะ เอาลงมานี่หมดเลย เอาลงมานี่นะหมด พาขึ้นไปซอยน้องลงมา
เอาซอยกันซอยกัน เจ้าหลากับซอยคือกัน
ซอยไปไหนนี่ ไปเล่นซอยกิน
<laughs> ซอยแล้วซอยลิ้นนั่นเอา
เออ
เอาเลย เอ้ย
เออเอา โอ้ย
เนาะ พูดแล้วดินมาใส่ไม้แล้วนี่ดิน
สาวหลาเป็นสี่ตัวดิบ่เฮ็ดงานนอนเล่น
<laughs>
บ่กัก
สาวหลากวนดิ กวนแล้วมากวนมาปวนแล้ว
เดี๋ยวสิลงไปนี่แหละล่ะเดี๋ยวพอสิจัดการเอง เออ
เฮ้ยแม่นรับเหรอติ
หินไหนหินไหน
แม่นรับเหรอติ <laughs> อ้ายเนาะคักหลาย คักหลายแต่เนาะ อยากซอย พ่อกับพี่ป่าย กับพี่อ้าย เอ้ยหลับแล้ว <laughs> เอ้ยคัก พุ่น
เอาดีๆนะ
โอ้ โอ้ พี่ป่ายแข็งแรงอยู่นี่ ซอยกัน <laughs> อุ้มบุญก็บ่ซอยพี่ป่ายเบิ่งพุ่นอุ้ยไถดินอยู่ เออไง
เอาขึ้นรถ
ขึ้นรถเลยเท่านี่รถจะออกแล้ว ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องพังอุ้มบุญ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัวอุ้มบุญ ขอบคุณ องค์การ สวนสัตว์ที่ให้อุ้มบุญได้มีบ้านอยู่ ได้มาอยู่จุดนี้โครงการสร้างขึ้นทิน ขอบคุณน้องเสือน้องสิงห์ ขอบคุณแฟนคลับสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ